พามาดูตู้จดหมายในอเมริกากันนะคะ พาน้องแคลร์มา เปิดตู้จดหมายแล้วก็พัสดุ ไปดูกันค่ะ โอ้เนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านนะคะ เนี่ยเขาจะมีตู้จดหมาย แบบนี้นะคะ ที่ เขาเอามาไว้ พัสดุเขาก็จะมี ช่องตรงนี้ให้กับเรานะคะ จะเป็น ลำดับกันนะคะ เขาจะมีพัสดุเขาจะใส่ไว้ในเนี้ย หากกรณีที่มันใหญ่ใส่ไม่ได้ เขาก็จะเอาไปไว้ที่หน้าบ้าน ได้น้องแคลร์มาช่วย สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าป้าน้านาลูกเฮ้ย อันนี้เขาอารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีเลยพามา วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะดีทีเดียว อากาศเย็นๆ แล้วเราก็ จะ